กราบนมัสการคณะพระอาจารย์ และเจริญพรพุทธศาสนิกชนทุกท่าน กระผมสามเณรอรรถเดช ธนดี จากโรงเรียนพระปริยัติธรรม รัตโนภาคพิมลศึกษา รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมการบรรยายธรรม ในหัวข้อปริยัติธรรม มีวินัยสู้ภัยโควิด สิบเก้า มหาภัยโควิด พิษไวรัส โลกข้องขัด ความสุข ทุกทับถม ระสำระสาย เศรษฐกิจจิตเสื่อมโทรม เหตุร้ายโหมรุกรานข้ามเขตแดน ชาวปริยัติธรรมทุกท่านครับ นับตั้งแต่เกิดการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นโรคอุบัติใหม่เมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่เมืองอู่ฮั่นของประเทศจีน หลังจากนั้นได้มีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วย นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ โลกเราประเทศไทยเราไม่เคยเหมือนเดิมอีกเลย พวกเราต้องเผชิญกับความหวาดกลัว ความขาดแคลน ความมั่นคง ในอาชีพหายไป และการสูญเสียคนที่รักเป็นจำนวนมาก ชีวิตเต็มไปด้วยความเดือดร้อนนอนทุกข์ทุกลมหายใจ เกิดยุคข้าวยากหมากแพง อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่ทุกท่านครับ The world change and change with it เพราะโลกเปลี่ยนเราจึงต้องเปลี่ยน โลกเกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะโควิด สิบเก้า ชาวปริยัติธรรมเราก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวิธีทำ และเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ให้ปลอดภัย และดำรงอยู่อย่างเป็นปกติสุข เราก็จะก้าวสู่โลกใหม่ที่เกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะ When we change the world change เราเปลี่ยน โลกจึงเปลี่ยน เริ่มต้นที่ตัวเรากับมาตรการ Underworld of Prevention การป้องกันการติดเชื้อแบบครอบจักรวาล และตั้งเป้าหมายคือการเอาชนะโควิด สิบเก้า ซึ่งเราจะสามารถไปถึงเป้าหมายได้ ต้องประดับประดาด้วยวินัยหรือศีล นั่นเพราะวินัยเป็นขุนเครื่องความสำเร็จทุกสิ่งอย่าง จะมีใครที่ไม่มีวินัยและประสบความสำเร็จบ้าง ไม่มีหรอกครับ การจะปฏิบัติตนให้เกิดวินัยนั้น ต้องเริ่มศึกษาข้อที่หนึ่งคือศีลสิกขาเป็นตัวนำพาในเบื้องต้น เพราะศีลเป็นวินัยที่สอนให้คนปกติทางกายวาจาแยกแยะให้เห็นพฤติกรรมของตน สิ่งไหนควรทำ สิ่งไหนไม่ควรทำ การปฏิบัติตามหลักการป้องกันโควิด สิบเก้า ถือเป็นการแสดงออกทางกายวาจาที่สำคัญยิ่ง หยุดการกระทำที่ไม่รับผิดชอบต่อตนเอง เพราะนั่นคือการไม่รับผิดชอบต่อสังคม และศึกษาข้อที่สองคือ สมาธิสิกขาซึ่งเป็นตัวเจตนาทางจิต โดยจะส่งผลให้กายวาจาทำตาม เมื่อเกิดสมาธิย่อมเกิดจิตที่เข้มแข็งต่อกิเลสทั้งปวง ไม่ประมาท การ์ดไม่ตก ใส่แมส ล้างมือ เว้นระยะห่าง และหากจะถามว่ากายวาจาที่มีวินัยเพราะอะไร ก็เพราะมีจิตใจที่ดีงามไงล่ะครับท่าน ซึ่งสอดรับกับพุทธสุภาษิตที่ว่า จิตตัง หันตัง สุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ สุดท้ายศึกษาข้อที่สามคือ ปัญญาสิกขาเป็นการแสวงหาความรู้ให้รอบรู้ การจะอยู่ดีมีสุขในยุคที่มีไวรัสร้ายต้องใช้ปัญญาเป็นอาวุธ รู้ให้จริงเห็นให้ชัด อย่าหลงเชื่อข่าวอ้างข่าวลือ สร้างวินัยในการสร้างปัญญา หาข้อเท็จจริงเพื่อให้รู้เท่าทันโรคโควิด สิบเก้า รู้เขารู้เรารบสิบครั้งก็ชนะสิบครั้ง ทุกท่านครับ ถึงเวลาแล้วที่เราจะหยุดโควิดร้ายด้วยการเริ่มต้นสร้างวินัยที่ตัวเรา แล้วทุกคนช่วยกันย่อมก่อเกิดพลังอันยิ่งใหญ่ จงยึดเอาวินัยเป็นฐาน ต่อยอดด้วยสติสัมปชัญญะเป็นตัวปะทะให้เกิดแสงสว่าง ซึ่งเป็นทางแห่งการดำเนินชีวิต ที่ไม่ผิดศีลผิดวินัย ยอมเอาชนะภัยพิบัติจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ นี่ก็นับได้ว่า ศีลและวินัยเป็นเยี่ยมในโลก อันวินัยนำระเบียบสู่เรียบร้อย คนใหญ่น้อยเปรมปรีดีหนักหนา วินัยสร้างกระจ่างคอก่อศรัทธา เพราะรักษากติกาพาร่วมมือ ขอบคุณครับและเจริญพร